คือว่าผมมีเรื่องอยากรบกวนคุณหน่อยเนี่ยคุณช่วยกดหยุดคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนได้ไหม แล้วก็เขียนคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าความฝันของคุณคืออะไร อาจจะเป็นความฝันที่มีตั้งแต่สมัยเด็ก แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำสักที หรือว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายสูงสุดที่ยังไงก็ต้องทำให้ได้อยู่หรือเปล่า เขียนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ ถ้าเขียนแล้วเรามาเริ่มกันเลย วิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อขอบคุณคุณที่ดูวิดีโอนี้อยู่ เนื่องในโอกาสที่ช่องผมมีคนติดตามครบ 1,000 คนแล้ว ฉะนั้นผมเลยอยากถือโอกาสนี้แนะนำตัว ผมชื่อเล่นชื่อว่าอายุ 22 ปี คนที่ดูผมมาตั้งแต่แรกๆอาจจะยังไม่รู้จักผมด้วยซ้ำว่าผมชื่อว่าอะไร ฉะนั้นเรารู้จักกันมากขึ้นแล้วนะ ส่วนคนที่เพิ่งดูผมวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรก ก็ยินดีที่รู้จักครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผม และเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ ก็คือเรื่องราวว่าทำไมผมถึงได้มาทำ YouTube ในตอนที่ผมยังเรียนม.ต้นอยู่ ผมก็เป็นแค่เด็กธรรมดา คนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรเด่นเลย เรียนก็ไม่ได้เก่ง แต่ก็ไม่ได้เกเรอะไร ไปโรงเรียนเพื่อไปเรียน กลับบ้านมาเปิดคอมเล่นเกมวนลูป แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดด้วย จะพูดกับเพื่อนเฉพาะที่สนิทเท่านั้น และแถมก็จะเป็นคนที่ขี้อายต่างหาก ตอนที่ออกไปพูดได้ชั้นเรียนนี่คือแบบขาสั่นเลยจนกระทั่งมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งที่ชวนผมเข้าวงดุริยางค์ซึ่งผมก็ตามเพื่อนเข้าไป เพราะว่าชีวิตผมมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วทำไมจะไม่ล่ะ ในตอนนั้นผมจำได้ว่าผมอยากเล่นเครื่องเป่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น woodwind หรือว่า brass แต่ว่าพอถึงเวลาที่จะต้องเลือกเครื่องดนตรี percussion อย่าง bass drum นี่ไม่มีใครอยากเล่นเลย ซึ่งมันก็ขาดแค่คนเดียว percussion ก็จะครบแล้ว ผมก็เลยอาสาเข้าไปเล่นด้วยเหตุผลบางอย่าง แล้วผมก็จำไม่ได้แล้วว่าทำไมผมถึงอาสาเข้าไป ทั้งที่ก่อนที่ผมจะเข้าวงผมก็อยากเล่นเครื่องเป่าแท้ๆแต่ก็นั่นแหละผมก็ได้เล่น bass drum จนกระทั่งจบมัธยมต้นเลย และหลังจากที่ผมจบมัธยมต้นแล้วแม่ผมก็แนะนำให้ผมไปเรียนสายอาชีพ แล้วด้วยความที่ผมไม่ได้มีความฝันอะไรอยู่แล้ว ผมก็เลยโอเคทำไมจะไม่ล่ะ แล้วก็เหมือนเดิมกับตอนม.ต้น ที่ผมก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกับชีวิต ไปวิทยาลัยเพื่อไปเรียน กลับบ้านมาเปิดคอมเล่นเกม แล้วก็วนลูปแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการฝึกงาน ก็คือการเตรียมพร้อมให้นักศึกษา มีความสามารถมากพอในการออกมาทำงานได้ แล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นผมที่ไม่กล้าจะไปขอฝึกงานที่ไหน ผมก็เลยขอเพื่อนไปฝึกงานด้วย แล้วผมก็ได้ไปลงเอยอยู่ที่ร้านซ่อมคอมแห่งหนึ่ง ซึ่งการฝึกงานก็ผ่านไปได้ด้วยดี และที่ผมจำได้เลยก็คือในช่วงปวช ก่อนที่ผมจะจบปี 3 มีอาจารย์ท่านหนึ่งเดินเข้ามาถามผมว่า quote นี่เธอเรียนอยู่ห้องนี้จริงๆหรือเปล่า ตั้งแต่อาจารย์สอนมาอาจารย์ยังไม่เคยเห็นหน้าเธอเลย end quote คือผมไม่ถึงผมก็เรียนกับอาจารย์มาตั้งแต่แรกอะครับ แต่นั่นคือสิ่งที่ผมคิดอะนะ แต่ผมกลับตอบอาจารย์ไปแค่ว่าครับ ช่วงเวลาของปวช ก็ได้จบไป ผมได้จบปวช สายเทคนิคคอมพิวเตอร์ แล้วก็ได้ต่อปวส ที่วิทยาลัยเดิม สายคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ แล้วก็เหมือนกับเช่นเคย ชีวิตผมก็ไม่ได้มีอะไรมาก ไปวิทยาลัยเพื่อไปเรียน กลับบ้านมาเปิดคอมเล่นเกมอีกแล้วจนกระทั่งมาถึงช่วงเวลาของการฝึกงาน ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ไปขอฝึกงานที่ณโรงงานแห่งหนึ่ง และผมก็ได้ไปเป็นพนักงานฝ่ายผลิตในที่โรงงานนั้น โดยปกติแล้ววิทยาลัยของผมจะฝึกงานแค่4 เดือน ก็คือ1เทอมของการเรียน แต่ว่าในตอนนั้นโรงงานแห่งนั้นได้เรียกตัวผมไปก่อน ก็คือผมก็เลยจะได้ฝึกงานประมาณ 5 เดือนกว่าๆ และประสบการณ์การฝึกงานก็เป็นประสบการณ์ที่น่าเบื่อมากๆ ด้วยความที่ผมเป็นพนักงานฝ่ายผลิต ผมก็ต้องยืนอยู่หน้าสายพานตั้งแต่เข้างานยันเลิกงานเลย โดยปกติแล้วผมจะเข้างานประมาณ7โมงแล้วก็เลิกงานบ่าย3โมง ซึ่งนั่นก็คือโดยปกติแล้วนะ เพราะว่าในช่วงที่ผมฝึกงานนี่แทบจะนับวันได้เลย ที่เป็นเวลาเข้างานแล้วก็เลิกงานปกติ เพราะว่าโดยส่วนมากแทบจะไม่มีวันไหนเลยที่ไม่มี OT เรียกได้ว่าเข้างาน6โมงเช้าแล้วก็เลิกงาน6โมงเย็น แล้วก็ด้วยความที่งานของผมมันไม่ต้องใช้ความคิดมากนี่แหละ และบวกกับเวลาที่ผมต้องยืนสมองโล่งๆอยู่หน้าสายพานประมาณ10กว่าชั่วโมงแล้วด้วย มันก็เลยทำให้ผมคิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา ความฝันของผม คืออะไร ก่อนที่ผมจะมาฝึกงาน เพื่อนๆของผมก็ได้นั่งคุยกันเรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าจบจากที่นี่ไปแล้วจะทำอะไรต่อ ส่วนหนึ่งก็จะเรียนต่อมหาลัย ซึ่งพวกเขาก็จะมีมหาลัยที่ตั้งใจที่จะเข้าให้ได้หรืออีกส่วนหนึ่งก็จะทำงานทันทีเลย แล้วก็เช่นเดียวกัน พวกเขาก็มีที่ที่จะตั้งใจที่จะเข้าไปทำงานแล้วเหมือนกัน แต่ผมกลับไม่มีอะไรเลย ไม่ได้มีที่ที่อยากจะไปเรียนต่อ หรือว่าไม่ได้มีที่ที่ตั้งใจอยากไปทำงาน จบไปผมก็ยังไม่รู้เลยซ้ำว่าผมจะทำงานอะไรเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าโชคชะตาพาไปทางไหน ผมก็จะไปทางนั้นเลย ผมก็เลยมองไปรอบๆ ในขณะที่ผมกำลังยืนอยู่หน้าไลน์ผลิต ที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็เห็นแต่กำแพง เครื่องจักร และก็ความมืด ผมเป็นได้แค่นี้เองเหรอ เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ของใครสักคนหนึ่งที่เขาจะเขี่ยทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ และก็ไม่มีความสำคัญอะไรเลยสักนิด เป็นเหมือนกับเครื่องจักรที่มีชีวิต ต้องตื่นมาทุกเช้าเข้าแถวตอกบัตร และหน้าที่ผมก็ไม่เพียงแค่ทำตามคำสั่ง แล้วผมก็ถามกับตัวเองว่าผมทนได้หรือเปล่า ที่จะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย และนี่มันก็แค่การฝึกงานด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าผมต้องไปทำงานอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นจริงๆ ผมจะทนอยู่ได้หรือเปล่า ในสภาพแวดล้อมที่ผมมองไปในอนาคต แล้วผมยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่ได้ไปไหน และถ้าคำตอบนั้นก็คือไม่ได้ ผมจะต้องทำอะไรสักอย่างกับชีวิตของผมแล้ว และในตอนนั้นผมก็นึกออกถึงความฝันที่ผมเคยอยากทำมานาน ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว นั่นก็คือการทำ YouTube แล้วก็ใช่ ในเมื่อเวลาฝึกงานผมจบลงไป และผมก็ได้สำเร็จการศึกษาณที่วิทยาลัยแห่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ผมจะมีเวลาอีก1ปี ก่อนที่ผมจะต้องไปเกณฑ์ทหาร ฉะนั้นผมจะต้องใช้เวลา1ปีนี้ทำความฝันของผมให้สำเร็จให้ได้ และหลังจากที่ผมสำเร็จการศึกษาเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้เริ่มเดินตามความฝันทันทีเลย ช่อง YouTube ที่มีอนาคตของผมเป็นเดิมพัน ดังนั้นผมก็เลยเลือก topic ที่ผมสนใจมาโดยตลอด นั่นก็คือเกม ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าการทำ YouTube มันไม่ง่าย ยิ่งเป็น topic ในเรื่องเกมอีกด้วย ก็ยิ่งทำให้ฐานผู้ชมมันแคบเข้าไปอีก และผมก็จะทำให้สำเร็จในระยะเวลาแค่1ปี ผมจึงได้เริ่มศึกษาหา topic เกี่ยวกับเกมที่มันน่าสนใจ พร้อมทั้งศึกษาความรู้เรื่องเทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัลกอริทึม YouTube การทำปกวิดีโอ การตัดต่อให้มันน่าสนใจ และก็รวมถึงการเขียนบทวิดีโออีกด้วย และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการพูด ผมคนที่แค่การออกไปพูดหน้าชั้นเรียน ก็ทำให้ผมขาสั่น เหงื่อแตกใจเต้นรัว แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะคุยกับแค่เพื่อนที่สนิทเท่านั้น แต่ในตอนนี้ผมต้องมาพูดให้คนแปลกหน้าฟัง ให้มันน่าสนใจ ให้มันเป็นธรรมชาติ ดังนั้นผมต้องทุ่มสุดตัวในการทำช่อง YouTube ให้สำเร็จให้ได้ แล้วผมก็ได้อัปโหลดคลิปแล้วคลิปเล่า ไม่ว่ายอดคนดูมันจะมีอยู่แค่10 คน 5 คน หรือแม้แต่คนเดียว ทุกคลิปวิดีโอที่ผมทำผมก็จะใส่สุดตลอด และผมก็ทำมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Let's Play รีวิว การวิเคราะห์เกมต่างๆ หรือว่าพูดในเรื่อง topic ที่ผมสนใจ พยายามทำให้มันถึงที่สุด แล้วก็ใช่ครับ วันนั้นก็มาถึง วันที่ผมได้รับรู้ ว่า ชีวิตของผมมันไม่สามารถดำเนินไปได้ด้วยแค่ความหวังแล้วก็ความฝัน ตลอดระยะเวลาที่ผมทำ YouTube มา 1 ปี ช่อง YouTube ของผมแทบจะไม่โตขึ้นเลย แล้วเวลามันก็หมดลงแล้ว ผมจะต้องทิ้งความฝันนี้ไว้ แล้วก็ไปเกณฑ์ทหาร ผมตัดสินใจที่สมัครเข้าไป เพียงก็เพราะว่าผมไม่ชอบการเสี่ยงดวง แล้วก็ด้วยเรื่องเหตุผลที่ผมสมัครเข้าไปนี่แหละ มันก็เลยทำให้ผมสามารถเลือกหน่วยที่จะลงได้ แล้วมันก็มีอยู่หน่วยหนึ่งที่สะดุดตาผมมาก นั่นก็คือหน่วยพยาบาล ในตอนนั้นผมคิดกับตัวเองว่าตั้งแต่ที่ผมใช้ชีวิตมา ผมยังไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันอะไรสักอย่าง อย่างน้อยขอให้การเป็นทหารครั้งนี้ ผมได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์บ้างก็ยังดี ดังนั้นผมก็เลยร้องขอที่จะลงที่หน่วยพยาบาล และหลังจากนั้นไม่นานชีวิตทหารของผมก็ได้เริ่มขึ้น ในตอนที่ผมยังเป็นทหารใหม่อยู่ ผมได้ถูกรับเลือกให้เป็นผู้ช่วยคลังอาวุธ แล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบเรื่องพวกอุปกรณ์ยุทธวิธีอยู่แล้ว การได้เป็นผู้ช่วยคลังอาวุธทำให้ผมได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาอุปกรณ์ การทำความสะอาดอาวุธปืน หรือว่าดาบปลายปืน แล้วก็ด้วยความที่ผมได้อยู่กับสิ่งที่ผมชอบนี่แหละทำให้ชีวิตทหารใหม่ของผมมันผ่านไปไวมากๆ แล้วเวลาก็ผ่านไปแล้ว1 เดือน ในตอนนั้นผมจำได้ว่าผู้ฝึกจะมาประกาศชื่อว่าใครที่ได้ไปอยู่หน่วยพยาบาลบ้าง นั่นก็เพราะว่าหน่วยพยาบาลจะต้องถูกส่งไปแยกฝึกอีกที่หนึ่ง ซึ่งผมก็ตั้งใจฟังโดยหวังว่าชื่อผมจะอยู่ในนั้น และผู้ฝึกก็ประกาศชื่อแล้ว ชื่อเล่า และชื่อผมก็ไม่ได้อยู่ในนั้น ผมได้ถูกส่งตัวให้ไปอยู่ร้อยสหอแทน และหน้าที่ของผมในร้อยสหอก็มีเพียงแค่การทำเอกสาร แล้วก็การเข้าเวรยามในชีวิตทหารของผมก็ผ่านไปจนผมใกล้จะปลด ในคืนนั้นผมจำได้ว่าผมเข้าเวรยามอยู่ ช่วงเวลาณเวลานั้นน่าจะประมาณตี 2หรือว่าตี 3ซึ่งมันเป็นคืนที่สงบมากๆ มันก็เลยทำให้ผมได้คิดว่าถ้าเกิดว่าผมออกไปแล้ว ผมจะต้องทำอะไรต่อ อาจจะเป็นไปเรียนต่อมหาลัยอย่างที่แม่ผมต้องการ หรือออกไปทำงาน กลับไปเป็นเครื่องจักรมนุษย์อีกครั้ง มีหน้าที่แค่ตามคำสั่ง ส่วนเรื่องความฝันที่ผมเคยตั้งใจไว้ อาจจะต้องละทิ้งมันไป แล้วก็ เดินหน้าเข้าสู่ความเป็นจริง แต่ว่ามันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมนึกออก ตั้งแต่ที่ผมใช้ชีวิตมา ผมแทบจะไม่เคยเดินตามทางของตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เข้าวงดุริยางค์ที่ผมเลือกเล่นเบสดรัมก็เพราะว่าคนมันขาด แล้วผมก็ไม่รู้สึกอยากเล่นมันด้วยซ้ำตอนที่ผมไปเรียนสายอาชีพ มันก็เป็นคำแนะนำของแม่ผมเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าผมจะเลือกสายที่ผมเรียนด้วยตัวเอง แต่มันก็เป็นทางเลือกที่อยู่ในขอบเขตของทางเดินที่แม่เลือกมาให้ หรือว่าตอนฝึกงานเองก็ตาม ที่ผมเลือกจะไปฝึกงานกับเพื่อน คือถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมด ผมจะชอบมันก็ตาม ไม่ว่าจะการเข้าวงดุริยางค์ถึงแม้ว่าผมจะไม่อยากเล่นเบสดรัมขนาดนั้น ผมก็ชอบมันอยู่ดี แล้วก็เช่นเดียวกันกับการเรียนสายอาชีพ ถึงแม้ว่าแม่จะเป็นคนเลือกทางเดินนี้ให้ผม ผมก็ชอบแล้วก็รู้สึกสนุกกับมัน แต่ว่าการเดินตามทางคนอื่น โดยที่หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีทุกครั้ง มันอาจจะเป็นความหวังที่เกินจริงไปซะหน่อย เหมือนกับตอนที่ผมร้องขอไปอยู่หน่วยพยาบาล แล้วก็ไม่ใช่ว่าผมจะเลือกทางเดินของตัวเองไม่ได้ ผมก็แค่ไม่กล้าที่จะเลือกทางเดินของผมเองแค่นั้นเอง และการทำ YouTube ที่เป็นความฝันของผมมาตั้งแต่เด็ก แล้วมันก็เป็นทางเดินที่ผมเลือกที่จะเดินเอง และถึงแม้ว่าผมจะเคยทำมันพลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง ผมบอกเลยว่าผมไม่มีทางละทิ้งมันอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้ว ผมเลยกลับไปเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง กลับไปทำในสิ่งที่ผมอยากทำมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าผมจะเคยทำพลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ผมไม่มีทางพลาดเหมือนเดิมอย่างแน่นอน และเมื่อก่อนผมทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกม แต่ในครั้งนี้ผมได้พยายามหาให้เจอว่าจุดเด่นของผมคืออะไร และก็ทำสิ่งนั้นเพียงอย่างเดียว จุดที่แย่ที่สุดของผมเลยก็คือการพูด และก็การเขียนบทที่เนื้อหาสเปะสปะ ฉะนั้นแล้ว 100% ของผมอาจจะเป็นแค่ 20% ของใครบางคน ดังนั้นผมจึงไม่สามารถทำแค่ 100% ได้ ผมต้องทำมากกว่านั้น พยายามที่จะให้คลิปปัจจุบันมันดีกว่าคลิปก่อนเสมอ แล้วก็นำคอมเมนต์ที่ติชมมาปรับใช้ โดยที่หวังว่าสักวันหนึ่ง ผมจะทำความฝันของผมได้สำเร็จ และแล้ววันนั้นก็มาถึง ผมต้องขอขอบคุณทุกวินาทีที่คุณสละเวลามาดูคลิปของผม ทุกคอมเมนต์ที่เขียนเข้ามาคุยกัน ทุกไลค์ที่ทำให้ผมมีกำลังใจทำต่อไป ทุก dislike ที่ทำให้ผลงานของผมมันดีขึ้น แล้วก็ถึงแม้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมจะไม่เคยบอกให้คุณกดติดตามเลยก็ตาม แต่คุณก็ทำมันให้ผมอยู่ดี ฉะนั้นผมต้องขอขอบคุณคุณมากๆ ที่ทำให้ความฝันของผมมันใกล้เข้ามาอีกก้าวหนึ่ง คุณยังจำเมื่อต้นคลิปที่ผมขอให้คุณเขียนเกี่ยวกับความฝันของคุณได้หรือเปล่า ที่ผมขอให้คุณทำแบบนั้นก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณดูมาถึงตรงนี้ คุณกำลังทำให้ความฝันของผมมันใกล้เข้ามา ซึ่งก็ขอบคุณมากครับ แต่ว่าแล้วความฝันของคุณล่ะ เมื่อคุณได้ช่วยผมเดินตามความฝันของผมแล้ว คุณก็อย่าลืมเดินตามความฝันของคุณเองด้วยล่ะ และผมก็อยากให้คุณใช้วิดีโอนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่จะไม่ให้ลืมความฝันของคุณ และผมเองก็จะใช้วิดีโอนี้เป็นเครื่องเตือนใจของผมเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเรามาเดินหน้าไปพร้อมกันสู่ความฝันที่เคยตั้งเอาไว้ตั้งแต่เด็ก แต่ว่าผมเองก็เข้าใจถ้าเกิดว่าคุณจะหยุดการเดินทางตามความฝันของคุณไว้ก่อน เพราะว่าโลกมันก็ไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้น ที่จะให้เราสามารถทำอะไรก็ได้ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณมีสิ่งที่จะต้องทำก็พับเก็บแผนการเดินทางนี้ไว้ก่อน มันอาจจะใช้เวลาเป็นปี 10 ปี 20 ปี กว่าที่คุณจะสามารถออกเดินทางตามความฝันของคุณได้ แต่ผมขออย่างเดียวว่าจงอย่าละทิ้งมันไป คุณยืนหยุดนิ่งได้ แต่อย่าเดินถอยหลังก็พอ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าในการเดินทางมันจะมีอุปสรรคมากมาย แล้วถ้าคุณเดินต่อไม่ไหว มันก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณได้หยุดพัก
We should be able to take care of ourselves here.
เตรียมกายเตรียมใจ ถ้าไหวแล้วค่อยไปต่อ ไม่ว่าอุปสรรคมันจะใหญ่สักแค่ไหน หรือว่าคุณจะล้มสักกี่ครั้ง แต่ที่สำคัญเลยก็คือ คุณจะต้องไม่ยอมแพ้
Fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight!
และสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการที่จะทำอะไร การเดินทางของคุณอาจจะเป็นเหมือนการล่องเรือไปในทะเลที่กว้างใหญ่ไร้จุดหมาย ผมก็อยากให้คุณเดินหน้าต่อไปอยู่ดี เพราะไม่ว่ายังไง คุณก็จะต้องเจอเกาะสักเกาะหนึ่งอย่างแน่นอน แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ว่าคุณจะเล่นเรือไปสักเท่าไหร่ คุณก็ไม่เจอเกาะเลยแม้แต่เกาะเดียว ก็ไม่เป็นไร นั่นก็เพราะว่าคุณค่าของการเดินทางไม่ได้อยู่ที่จุดหมายเพียงอย่างเดียว ยังอยู่ในระหว่างการเดินทางอีกด้วย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณมองย้อนกลับไป ถึงในวันแรกที่คุณเริ่มออกเดินทาง เรือที่คุณเล่นอยู่ในวันนี้ จะต้องสวยกว่า หรือว่าใหญ่กว่า เรือที่คุณเล่นมาในวันแรกอย่างแน่นอน ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ผมก็ยังอยากให้คุณออกเดินทางตามความฝันของคุณอยู่ดี แล้วผมก็อยากให้คุณจำไว้ด้วยว่าความฝันที่คุณมองไปหาในวันนี้ อาจจะเป็นแค่สักวันหนึ่งที่คุณได้ใช้ในอนาคต แล้วผมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบตรงไหนกด dislike แล้วก็คอมเมนต์บอกผมได้นะว่าตรงไหนที่ไม่ชอบอะไรยังไงสำหรับวิดีโอนี้ก็จบแล้วครับ เจอกันเอาแล้วก็เดินทางปลอดภัยครับ
We gonna hear the sound in the moonlight. Hold my hand through the endless night. All your dreams, shining future of hope. You can find, we can fly in the morning. We gonna feel the sound in a shining light. Touch my heart above the brand new sky. All your words flowing into my heart. Take you high, show your smile in the sky. We gonna hear, we gonna feel.